มาดิครับผมโอ้โหมีสิทธิ์นะฮะ scatter อยู่ไหนคนดู scatter อยู่ไหน อยากรู้ว่าหน้าตา free game มันเป็นไงอ่ะแต่ว่าเราได้คูณ60หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเอาดิคูณ62แล้ว โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผมท่านผู้ชม อ่ะวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ PG นะครับผมทองอัญมณีนะครับผมภาษาอังกฤษไม่รู้ว่าอะไรนะฮะก็ อ่านไม่ออกเนี่ยครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเกมมันเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงนี่ครับ นะฮะหน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะมีคูณ50ด้วย เกมนี้คูณสูงสุดถึง50หรอ ดูรายจ่ายก่อนแล้วกันนะฮะตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัว scatter นะฮะดูนะฮะเป็นรูปคุณลุงนะฮะ แล้วก็ตัวจ่ายที่แพงที่สุดเกมนี้คือตัวนี้เลยนี่ครับผมรองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ นะฮะ15ตัวนะจ่าย100หรือเปล่าวะ ประมาณนี้นะอันนี้เผาตัวคูณนะครับโอ้ยคูณ80น่าจะคูณเยอะอยู่นะฮะ อะไรอ่ะอ๋อตั้งค่าคูณ2ถึง500เลย โอ้โหสุดจัด scatter 3ตัวนะฮะ เข้า free game นะครับผมนะฮะไม่รู้ว่านึกอะไรนะมีการซื้อ free game ด้วยนะครับผมเกมนี้นะฮะแต่ก่อนที่ไปเล่นนะครับผมคนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคนดูนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมมา เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันทุน100วันนี้นะฮะขอแบบจับๆแล้วกันนะฮะสำหรับเกมใหม่ มายังไงเพื่อน จะรอดหรือจะร่วงสำหรับเกมใหม่ แต่ตอนนี้คอผมจะร่วงก่อนเจ็บคอยิบหายเลยคนดูไม่ไหวเนี่ยครับผม โอ้โห โอ้โห64 บาทแล้วอะ ทำไมมันเงียบอย่างนี้วะท่านผู้ชม ไม่ได้หน่าไม่ได้หน่าอย่างนี้ เงียบแบบนี้ไม่ได้หน่าท่านผู้ชม52 บาทสุดท้าย เอาดี เบอร์ไป bet 5สักไม้ดิคนดู มา scatter อีก2ตัวครับยังไงคนดู ได้ลุ้นหรือเปล่า มาดิครับผมโอ้โหมีสิทธิ์นะฮะ scatter อยู่ไหนคนดู scatter อยู่ไหน อยากรู้ว่าหน้าตา free game มันเป็นไงอ่ะแต่ว่าเราได้คูณ60หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเอาดิคูณ62แล้ว ว้าว ของแท้ คูณ62คนดูนะ542 บาทเลย ของแท้แท้วะ โคตรสวยท่านผู้ชมแต่ถ้าอยากเห็นจริงๆนะคนดูกดซื้อแล้วก็จบนะฮะ แต่ผมไม่ซื้อนะครับผม จะลองปั่นดูว่าจะเข้ายากหรือเปล่าฟรีเกม สวยเพื่อนสวย สวยเพื่อนสวย โอ้โห เว้ย มาแล้วเหรอ โอ้ย ไอเราก็รอไปเถอะนะฮะก็ดู บทจะมาก็มาง่ายแฮะ4 ตัวด้วยเนี่ยครับผมฟรีเกมท่านผู้ชม โอ้โห มา โอ้โหยังไงเนี่ยครับผมมาดู โอ้โห แต่ทำไมฟรีเกมมันเงียบจังอะคนดู เอาดิจ่าย35 บาทเองเหรอ มาชิวๆชิวๆ ผมว่าไหลนอกยังดีกว่าเลย ไหลนอกยังจ่ายเยอะกว่านี้เลยคุณดูโอ้โหอันนี้ไม่ไหว อันนี้ไม่ไหวนะ คูณ10ปีสุดท้าย จบไปที่112ฟรีเกมก่ำจัดเลยนะฮะจ่ายแค่167 บาท โอ้โหไม่ไหว โอ้ยอย่าบอกว่าจะมาอีกนะเพื่อน เอาดีโอ้โหเฉียดนิดเดียวคนดูเห็นปะ โอ้โหไม่ลง ไม่หยุด โอ้โหแต่ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้ก็ มารีวิวข้าวนะครับผมว่าหน้าตาเกมเป็นยังไงนะครับผมใครที่ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกนะครับผมก็คอมเมนต์มาละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ทุน100ได้กำไรมา603 บาทนั่นเองนะครับผมก็ วันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมดูสวัสดีครับ